นายบูรพาพรหมสิงห์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 69 ปี ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนบ้านหนองบัวจังหวัดอุดรธานี
ประกาศนียบัตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงเอกสหกรณ์จากวิทยาลัยครูอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น
ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2527 ครู 2 โรงเรียนบ้านดอนแพง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช 2536 ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไฮวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2539 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านนาตู อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2540 ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2545 ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอพิบูลรักษ์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2550 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 พุทธศักราช 2559 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 พุทธศักราช 2560 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1
นายสุภชัยโถบำรุง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนบ้านหนองสไนจังหวัดสกลนคร ประกาศนียบัตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนกุดบากพัฒนศึกษา จังหวัดสกลนคร ประกาศนียบัตรระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จังหวัดสกลนคร ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาอุตสาหกรรมศิลป์จากวิทยาลัยครูสกลนคร ปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2532 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านหนองสไนอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช 2542 อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านค้อใหญ่ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช 2544 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูนโคก อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร พุทธศักราช 2563 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 พุทธศักราช 2563 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 พุทธศักราช 2566 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1
นายสาครเสียงเย็น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ประวัติการศึกษา ระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านผือพิทยาภูมิ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านผือพิทยาสรรค์ ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตเอกประถมศึกษาจากวิทยาลัยครูอุดรธานี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ระดับปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ภูมิลำเนาเดิมบ้านศรีสะอาดตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ภูมิลำเนาปัจจุบันบ้านหนองสร้างคำตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
นางสาวปัญจศีลภูสงัด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการทำงาน ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านดอนเหมือดจังหวัดหนองคาย ครูผู้สอนโรงเรียนบ้านนางามจังหวัดอุดรธานี ครูผู้สอนโรงเรียนนิคมสร้างตนเองเชียงพิน 1 จังหวัดอุดรธานี รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำสมประชาสรรค์ธีรธรรมโมอุปถัมภ์จังหวัดอุดรธานี รองผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่ม่นพลสว่างจังหวัดอุดรธานี รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโนนสูงจังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงศรีสำราญ จังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกิ่วดงมะไฟจังหวัดอุดรธานี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1
พวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยความยินดียิ่ง
เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความ ดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย